แล้ววันนี้ GYM BRO ของเราจะคุยกันเรื่องวัยกลางคนครับผม พร้อม
มาพร้อมนะครับทุกคนเตรียมตัวสาม สอง หนึ่งไป
จอตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สามเก้าพี่ปีนี้สี่สิบพี่
สุขภาพเป็นไงบ้าง
สุขภาพเหรอ เรื่อยๆพี่อยากจะกลับไปออกกำลังกายแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้ออกมานานยัง
หยุดมาเป็นปีแล้วนะ
เออแล้วเลี้ยงลูกนี่แบบมีเวลาเหรอ
ก็เนี่ยแหละปัญหามันคืออยู่ที่เรื่องของการเลี้ยงลูกนี่แหละ
แล้วพอชีวิตแบบเข้าสู่วัยนี้จริงๆอ่ะ มันเหมือนตอนที่เราแบบคิดถึงไว้ตอนเด็กๆไหม
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ก็ชีวิตแม่ง ยากลำบากกว่าแบบ ที่เราคาดการไว้อะเออแปดแล้วฮะ แปดแล้วแล้วต้อง burpee ยังไง ชี้ burpee
เออ อะไรยากลำบากสุดในวัยนี้
ยากลำบากสุดเหรอ คือร่างกายที่เปลี่ยนไปนั่นแหละ
เออ
ผมว่านะ คือแบบ
นี่วันก่อนพี่เพิ่งไปตรวจ แอล ดีแอล
เรา
มา
แล้วเป็นไง
ร้อยแปดสิบ
อันนั้นอาจจะเป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ไม่ค่อยอยากตรวจสุขภาพเท่าไหร่
ตัวเลขพวกนี้พอรู้แล้วแบบ
สี่สี่
มันเหนื่อยใจนะ
หลอนใช่ไหม
เออ ห้าหกแล้ว เฮ้
หก
เฮ้ยเฮ้ยเกินสิบวิยัง แล้วพี่จอมไปตรวจบ้างไหมสุขภาพ
ไม่ได้ตรวจนานแล้ว
ทำไมไม่ตรวจ
อาจจะไม่กล้าหรอกมั้ง
แปดแล้วแปดแล้ว เอาเลย
อาจจะไม่กล้าแต่พี่ตรวจแบบประจำปีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไปตรวจทุกสามเดือน ก่อนหน้านี้ค่าไตไม่ค่อยดี
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อต่อ
เฮ้ย
ต่อเลยเหรอ เออ
ถามอะไรต่อถามอะไรต่อถามมา
สี่ห้าหกครับ
แล้ว
แล้วบริษัทจอตอนนี้กี่คนละ
อะไรนะ
บริษัทจอ บริษัทจอกี่คนละ
เหลือสิบกว่าคนเอง
แต่ก่อนกี่คน
จากเดิมอ่ะสามสิบกว่า
โอ้โห
แต่เพราะโควิด
แล้วรันธุรกิจมันยากใช่ไหม
เพราะโควิดนี่หนักมาก มันหนักตรงการเลิกออฟนั่นแหละ
ต้องคุยกับคนเหรอ
แต่ว่า ผมอ่ะก็ใช้วิธีการแบบ แบกให้ให้ได้นานที่สุดอะ
เออ เออ
แบกจนตัวเองก็เกือบเจ๊งเอาอย่างงี้แล้วกันเออ
เออ แล้วตอนนี้มีรายการอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เนี้ไม่รายการสดพี่
อ่า
ถามดิ ถามดิครับ
แล้วนอกจากทำงานแล้ว
คิดคิดขึ้นมาไม่ใช่รายการเนี้ย
มันมีเรื่องเครียดอะไรอีกที่แบบว่าตอนอายุน้อยกว่านี้ไม่เคยรู้สึก บอกสิบอกตอบดิตอบอยากรู้
คิดอยู่คิดอยู่ แต่คิดว่าก็คือเรื่องลูกเพราะว่า อยากให้เขาโตมาในแบบ สังคมที่มันโอเคอะ แต่ดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็แบบ เราอะ ทำอะไรให้สังคมนี้มันดีขึ้นได้บ้าง เพื่อเตรียมอะไรสักอย่างให้กับลูกเราในอนาคตอะ
ตอบรอดีแต่ว่าออกด้วย แล้วจอนแบบคิดว่าการทำอะไรเงี้ยมันมีประโยชน์ต่อชีวิตไหม
ฮะ
ที่เราทำกันอยู่เนี่ย
อาจจะเป็นการ วัดระดับตัวเอง ว่ายังไหวอยู่หรือเปล่า
แล้วตลาดคอนเทนต์ตอนนี้ จอดสู้รุ่นรุ่นใหม่ๆได้ไหมรุ่นใหม่ๆเขามีอะไรมาเพียบเลยนี่
คิดว่า ผมว่ามันเป็นแบบ คนละสไตล์ว่ะ
เลอพอเราสุดท้ายคืออะไร
แล้วอย่าง สมัยเนี้ย มันยังมีคนแบบ เด็กรุ่นใหม่ที่เขา สนใจการเมืองเยอะขนาดนั้นปะวะ
แล้วนอกจากเรื่องการเมืองไม่อยากทำเรื่องอื่นมั้างเหรอ
บางทีก็คิดนะ ก็อยากอะ
เช่นเรื่องอะไรบ้างอะ
ไลฟ์สไตล์ และการดมยาดม
เออ เช่นการทำสารคดีอยู่ดีมาทำรายการออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ถือว่ายากไหมวันนี้
ยากดิ
แล้วหลังจากนี้ไปอยากออกอีกป่ะ
คิดว่า ถามว่าอยากไหม
สี่
ใช้คำว่า คิดว่าจำเป็นมากกว่า
เออ เฮ้ เออ เออ เออนี่จะนั่น
เหนื่อยชิเป่ง
พอ คิดคำถามไม่ออกแล้ว ไหนจอนถามพี่มึงดิ
เอาไง เอาไงเนี่ยจะมีครอบครัวไหม
เลิก เลิกไหม
จะมีครอบครัวไหมจะมีครอบครัวไหม
เลิกไหมยกเนี่ย หมาอยู่แถวนู้นเออ
<laughs> ทุกครั้งมันเหมือนแบบเวลา เวลาเราไปเจอญาติ ในงานเลี้ยงรุ่นหรืออะไรเงี้ยในงานรวมญาติอะแล้วถาม
เป็นไงบ้างนะมีลูกยังแต่งงาน
จะแต่งงานยังมีแฟนยัง
เออ
เออแต่ถามพวกเนี้ยแม่งเหมือนเดิมทุกครั้งคือแม่งไม่มีคำตอบให้
เออ มีโกต่อไหมในชีวิต
โกต่อเอาชีวิตรอดจากอันนี้ให้ได้
เออ เย้ เออ ถ้าสุดท้ายแล้ว ถ้าพี่ชนะนี่เจ็บใจไหม
ไม่ <laughs> ไม่เจ็บใจเลย
โอ้ยสรุปช่วง workout คนชนะคือ
เหนื่อยไหม
วรรณสิงห์คนหนุ่ม
วันนะสิ ง
เออ
โอ้ยรักน้ำมากเลย